สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนทำแกงเลียงกุ้งสดนะครับ ไม่ทำง่ายนะค่อนข้างที่จะทำยากเหมือนกันนะครับก่อนอื่นเลยเราใส่พริกไทยดำหรือว่าพริกไทยขาวก็ได้นะแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมจะใส่พริกไทยดำลงไปนะ โขลกครับ โขลกไป ให้พอเขาแหลกๆนะครับ กึ่งแหลกกึ่งป่น นะครับ ค่อยๆตามกันนะครับเดี๋ยวเขาจะกระเด็นนะฮะ อันนี้ผมจะทำสูตรแบบโบราณเลยนะ ทำสูตรแบบโบราณเลย มันจะมีความเผ็ดพริกไทยอย่างเดียวนะไม่ได้เผ็ดพริกสดพริกอะไรนะแกงพันนี้ นะครับมันจะกลมกล่อมนะครับ อย่ามาดูกันวิธีการทำแกงเลียงกุ้งสดเนี่ยทำยังไงนะอันนี้คือทำตามได้เลยนะครับผมเป็นสูตรโบราณสูตรของแม่ผมเองแล้วก็ยายผมนะครับแม่ผมก็เสียไปแล้วนะแม่ก็เคยทำกินบ่อยยายก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่แกก็ทำไม่ไหวแล้วแต่แกก็ชอบกิน นะฮะ คล้ายๆแกงคนแก่ครับ แต่ว่าอร่อยนะครับ พอพริกไทยป่นไม่กลางๆไม่ถึงกับละเอียดมากแล้วก็ใส่นี่เลยฮะหอมแดงลงไปเลยนะครับผมโขลกเลยครับ อุ้ยกระเด็นเลย ค่อยนะครับ ไม่ได้ปั่นนะครับ เพราะว่าโขลกมันจะหยาบพอดีพอดีปั่นมันจะละเอียดเกินไปนะครับเพราะผมต้องใส่เนื้อกุ้งตำลงไปด้วยนะ นะครับ ค่อยๆโขลกนะครับ ใจเย็นๆนะ ผมทำแบบ real time เลยนะทำแบบ real ๆเลยคลิป real ๆเลยทำแบบไม่เห็นกันจะๆเลยนะ ไม่มีการมาแบบแอบอ้างอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ไม่ได้เมคนะของจริงครับนี่ทำจริงๆ พอเขาแหลกคือพอหอมเริ่มได้ที่แล้วเนี่ย เราจะใส่กระชายลงไปนะครับ กระชายแต่ครกผมจะเล็กไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ กระชายนะครับ กระชายเราค่อยๆตำนะฮะ ค่อนข้างที่ละเอียดใหม่ก็กึ่งละเอียดกึ่งหยาบพอตำเสร็จแล้วนะ มันจะหอมที่กระชายนะครับแกงพวกนี้ หอมที่กระชายนะ เดี๋ยวผมจะใส่กะปิลงไปเลยด้วยเลยนะครับทีเดียว เพราะผมต้องตัดคลิปนะครับผมมันจะนานนะฮะ กะปิเอามาขนาดนี้ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ไปเลย แต่ตัดคลิปไปทีละตอนละเอียดเลยนะ นะครับ ทำไม่ง่ายนะพี่ สำหรับผมไม่ยากเลย ต่อไปนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดไปเต็มที่แล้ว เราจะใส่ผักลงไปก่อนนะครับ นี่ครับผักมีหลายอย่างเลยครับ จะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะ ครับใส่ถั่วฝักยาวฟักทองนะครับ ลงไปเลย นะครับ สามารถใส่ผักได้หลายอย่างได้ตามใจชอบเรานะครับ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เห็ดครับใส่ลงไปเลยครับ ทอดกับเห็ดก่อนนะครับ ผมใช้เป็นเห็ดฟาง เห็ดตะบิยองครับเห็ดหลายๆอย่างนะ เห็ดเข็มทองใส่ลงไปเลยครับชอบอะไรเห็ดใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวรอเขาเดือดสักครู่นะ พอผักเขาเริ่มสุกได้ที่แล้วเราจะใส่นี่ครับเนื้อกุ้งครับผมเนื้อกุ้งกับน้ำพริกเราตำมาเห็นไหมนี่ มันจะข้นนะครับนี่เนื้อกุ้งนะครับ ใส่ไปเลยครับผม หอมมากครับผมหอมกระชายนะนี่ทำแบบโบราณเลย ครับ มันจะข้นมันจะหอมนะครับ นี่ครับ ต่อไปผมจะเริ่มทำการปรุงแล้วนะ ปรุงด้วยน้ำตาลถ้ามีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลปี๊บนะครับใส่น้ำตาลทรายประมาณ2ช้อนนะครับ รสดีก็ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมนะครับเกลือหน่อยนึงอาหารทุกอย่างต้องใส่เกลือนะฮะ ต่อไปครับ ชูรสตามใจชอบเลย แล้วตามด้วย น้ำปลานะครับถ้าคนยังไม่แม่นค่อยชิมไปปรุงไปนะครับผม ชิมไปปรุงไปนะ นะครับ เดี๋ยวเราเขาเดือดอีกสักครู่นะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ใบแมงลักนะครับเราเขาเดือดสักครู่แล้วจะใส่ผักที่เหลือนะ ต่อไปนะครับ เราจะใส่ผักที่เหลือนะครับจะเป็นข้าวโพดเม็ดหรือข้าวโพดฝักอ่อนก็ได้นะครับแล้วก็นี่ครับบวบครับใส่ลงไปเลยครับ ตอนนี้มันสุกง่ายนะ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ลงไปก็แทบสุกแล้วของพวกนี้มันสุกง่ายมันไม่เหมือนพวกฟักทองนะต้องต้มนานๆหน่อยนะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น กุ้งนะครับผมนี่เนื้อกุ้งใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยใบแมงลักนะขาดไม่ได้เลยนะหอมนะครับยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนะ นี่ครับ มาเลย โอ้หม้อนี้ก็จุกๆเลยเพื่อนครับ อันว่าเสร็จแล้วครับผม เป็นไงครับน่าทานมากเลยไหมครับ แล้วรอเขาเดือดอีกสักทีก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วผักตัวนี้สุกง่ายนะ โอเคครับมาทานข้าวด้วยกันเพื่อนๆ